Hello everybody นะครับผม นี่ตี้หันอยู่นี่ก็คือห่อนึ่งนะครับ ห่อนึ่งลำๆ นะครับ ห่อนึ่งปี๋ ก่อนตี้จะเยียะห่อนึ่งปี๋ เฮาก็ต้องมาต๋ำน้ำพริกก่อนนะครับ พริกแกงก็มี หอมขาว หอมแดง พริกจักไข่ ข่า ขมิ้นนะครับผม แล้วก็ป๋าฮ้ากะปิ ต๋ำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่นะครับ ต่อไปก็คือก๋านคลุกเคล้ากั๋นนะครับ ใส่หมูสามจั๊นเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาพริกของเฮาเข้าไปต๋ำไปสูนตวยกั๋นนะครับผมเพื่อนๆ นี่บอกเลยนะครับผม มันจะลำก็ย้อนตรงเนี้ยนะครับผม เนื่องจากปี๋เฮาน้อยนะครับ เฮาก็จะใส่งุ้นเส้นเข้าไปเหียหน้อยนะครับผมเพื่อนๆ ทดแทนปี๋ตี้สึกหรอของเฮา เพราะว่าปี๋ของเฮาแก่นน้อยนะครับ เอาทุกสิ่งทุกอย่างมากลนๆ รวมกั๋นจะอี้เลยนะครับเพื่อนๆ โอ้ย บอกเลยนะครับ ต๋อนนี้กลิ่นมันหอมมาก แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยเข้าไปนะครับ กลนๆ ตลบๆ ตลบสักสามสี่รอบจะอี้นะครับเพื่อนๆ เมื่อทุกอย่างมันเข้ากั๋นดีอกดีใจ๋แล้วนะครับ ก็ละทิ้งไว้ 15 นาทีนะครับ จากนั้นก็เอามาห่อใส่ใบตองนะครับเพื่อนๆ นี่ผ่อเทคนิคก๋านห่อของอ้ายโจ๊กครับ บอกเลยว่าจะไปดีเยียะเฮียนแบบนะครับ เพราะว่าห่อของอ้ายโจ๊กนี่มันบ่งามบ่ดีสักอย่างนะครับ ผ่ออย่างว่าห่อเหมือนเปิ้นจะปกกับข้าวไปกิ๋นในป่าในดอยนะครับ เพราะว่าหน้าต๋าก๋านห่อนี่บอกเลยนะครับ มาจากชาววัง วังอย่างนะครับ วังเวงวิเวกวิเวโวนะครับ ยอมรับเลยนะครับว่าห่อบ่งามนะครับผม ห่อแบบวิเวกวิเวโวเวโววิ โอ้ย ลิ้นหวานกั๋นนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เอาห่อเรียงซึ้งไว้นะครับผม แล้วก็ควบฝาไว้อบเอาจ๋นสุกเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้ ขั้นตอนนี้ใจ๊เวลาพอสมควรนะครับ เมื่อเสร็จออกมาหน้าต๋าก็จะเป๋นอย่างอี้นะครับผม ดูตรงนอกอาจจะบ่งาม ตังในอาจจะล้ำเหลือกว่านี้นะครับ เมื่อเฮาแกะออกมาแล้ว โอ้โห หน้าต๋าเป๋นอี้ครับ งุ้นเส้นนี่มาแล้ว ผมกิ๋นเข้าไป โอ้โห ซอกลำไปลำง่าวนะเพื่อน ออกมาแล้วก็จิ้มผ่อนะครับ โอ้โห รสชาตินี่บอกเลยว่าจ๊าบทรวงดวงฤทัยมาก